สวัสดีครับ วันที่ 12 แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นทฤษฎีกลมๆ ไม่มีคำนวณนิดหน่อยพอสวยงามนะครับ ก็ไม่ยากเกินไปเนาะนะครับ ลองดูนะ ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับ เนื่องจากเรายังไม่มี แถบ Community นะครับ จึงจะขอทำ100 Day Challenge ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับ น้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับ มีเฉลยข้างหลังนะฮะ ตอนนี้100 Day Challenge นะครับ อัพขึ้น 3 ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากรีทวีต กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ